สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Pokemon Sword Shield ครับกับ Crown Tundra อีกครั้งหนึ่งนะฮะมาฮะวันนี้เราจะมาล่าโปเกมอนเทพกันนะครับมาเดี๋ยวเราออนไลน์กันหน่อยนะฮะตอนนี้มันเวลามันค่อนข้างดึกนะครับประมาณตีสามนะครับไม่รู้ว่าจะมีคน on หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีคนก็ ก็ต้องพึ่ง เอ ไอ นะครับเอ้ยมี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 โอ้เกือบไปแล้วมาครับ ready รอไว้ก่อนเลยช่วงนี้จะเป็นคนแถบฝั่งเอเชียนะครับที่ยังไม่นอนนะครับโอเคนั่นแหละกว่าจะกดไป เอาละมี มาเชโดนะครับมีซูบูแบทแล้วก็ เซคิทันซัน น่าสนใจมากครับเซคิทันซันครับเป็นตัวที่น่าเลือกมาก อ๋อตัวนี้เหรอโอเคงั้นผมเลือกเซคิทันซันครับมา โอนิชิสุกุโมะก็โอเคนะ เลือกคิงเกอร์เหรอ โอเคนั่นแหละเยี่ยมครับมีน้ำสองนะฮะพืชหนึ่งแล้วก็ไฟหนึ่ง ไฟหินพืช fairy เอาละครับโปเกมอนในตำนานธาตุ ไฟฟ้าครับ เราเหลืออะไรวะ <laughs> เราเหลืออะไรวะ ไฟฟ้าเหรอ โคโค่แน่เลยอะน่าจะใช่นะ โอเคไฟฟ้านะ งั้นเราจะหาธาตุดินยังไงดีนะไม่มีธาตุดินเหรอ เอาไปทางนี้นะครับเอาไปไฟกัน เพราะเรามีน้ำอยู่สองตัว โอเค มาครับตัวอะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ดูเงาเลยอะ บูสเตอร์ ยอดเยี่ยมมากครับ ตีสบายเลยอะ เมโทรบีต้องรอชาร์จหนึ่ง turn ถ้าน้ำร้อนไปน่าจะโอเคกว่ามั้ง เผลอๆมันอาจจะแตกใน turn นี้ก็ได้ Clap Hammer ครับ อุ้ยยังเจ็บ ฟาด Burning Jealousy ครับโอ้โหดีนะไม่มีใครแบบ buff มา อ่ะ Steam Engine ครับเพิ่ม speed ครับหกระดับนะครับสี่เท่านะฮะตีตามต่อนะฮะ น้ำร้อนครับไม่ได้เข้าเลยฮะ อ่ะ Liquid ครับ อืมอ่ะเจ้ามาเช่ทำอะไรฮะ Rain Dance โอ้ Rain Dance Baby Doll Eyes ครับลดความโจมตีครับของโอนิชิซุกุโมะครับ น้ำร้อนฮะ แต่การมาเลยคิงเกอร์ Clap Hammer ไม่โดนเหรอ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับมีคนเก็บตกไว้ให้ เอาล่ะ booster เรียบร้อย ธาตุไฟฟ้ามันเหลืออะไรวะ Thunder เหรอ Thunder โคโค่ มีอะไรวะ อ๋อไซคอม จะมีโอกาสเจอไหมนะ เราเจอเรชิไปแล้วอะ อาจจะเป็นของคนอื่นไง ขี้เกียจนึกแล้วอะ <laughs> นึกได้แค่นี้ไง ไม่เอานะครับ ไม่เอา ไม่มีใครเอาครับ จริงๆไปตรงนี้ก็ได้มีใครอยากเปลี่ยนปะ ก็มีเปลี่ยนข้างหน้านะ พลังจิตได้ไหม เห็นใจโปเกมอนพืช เอ๊ะ ตอนนั้นข้างหลังมันเป็นอะไร บาเลียสเหรอ บาเลียส เอาไฟตีก็ได้แหละ อืม เอาเบอร์รี่ครับ แต่ละคนครับก็เลือกหยิบส่วนที่แบบรักษาซะมากกว่านะ แต่ว่าคิงเกอร์ไม่หยิบมาครับ คิงเกอร์เน้นตบครับ หยิบมัสเซิลแบร์มา เจออะไรเอ่ย บาเลียสใช่ไหม เออ บาเลียส บาเลียสคำรามอย่างนี้เหรอเนี่ย มาครับ เซคิทันซัน อันนี้คิงเกอร์น่าจะแปลงนะครับ อ่า พ่นไฟครับ อ่า มาฮะ คิงเกอร์ เพียวจริงด้วยฮะ เอ้ย มันไม่เปิดผลเนอะ ถ้านะเป็นรถ speed อะ คิงเกอร์มันตาแดงปะ เหมือนตาแดงเลยอะ Light Screen ครับ โอ้โห อ่ะ G-Max ครับ เป็นยังไงอะ ขอเป็น เป็นฟอง ขอฉันแจ๊บ สวยครับ สวย ติดพิษด้วย เอาละ อ่ะ พ่นไฟครับ ได้แค่นี้แหละ เต็มที่แล้ว มูนบาร์ครับ โอ้โห เยี่ยม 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 เอาล่ะ เทิร์นหน้าก็ไม่รอดครับ บาเลียส ลาก่อน แต่ยิงแรงน่าดูเนี่ย มันตีกายภาพด้วยอ่ะ ครับแฮมเมอร์ เอาล่ะ มาครับ จับครับ โอเค เอาล่ะ ไม่เอานะฮะ ไม่เอา ไม่น่ามีใครเอานะครับ เหมือนทุกคนแบบว่า โอเคกับสิ่งนี้นะฮะ แต่ว่าทีมค่อนข้างดีแล้วอ่ะ เอาล่ะ ต่อไป อืม มันย้ายเป็นพิษได้อะ เอาอะไรกันดีอ่ะ ไอ้นั่นตัวอะไรอ๋อ นี่กัน ต่อสู้เหรอ คือผมเห็นว่าไอ้ตัวด้านซ้ายมันเป็นนี่โปริโดมันจะ อ่า มันจะมีท่าดินไงมันเป็น normal ดินอะ เปลี่ยนเทมอีกเหรอ ไม่เปลี่ยนได้ไหมวะ มันสู้แบบไม่ได้อะ เออนี่ไงนี่เนี่ยเพิ่ม special move อ่ะ คนอื่นเปลี่ยนไหม เท่าเดิมเหรอเอ้ยพวกเขาไม่เปลี่ยนเหรอ เอามาเลือกที่ไม่เปลี่ยนก็ได้เหรอ อ่าเจอกับโกลิกี้ฮะนี้ มาโชก ผมจะโดนต่อยตายไหมเนี่ย พวกข้อมูลบาสได้ ก็ยิงกันปกติ อ่าพ่นไฟก่อนครับ อ้าวไม่ได้แปลงเหรอ เฮ้ยแรงอยู่ฮะ แบ็คล็อกฟอร์ไปที่โอนิชิมะเนี่ย อ๋อ ยังครับยังไม่แตก เปิดซ้าย ดูกันทั่วหน้าครับยกเว้นผม ลิควิดไซ อ่ะพ่นไฟครับ มูนบาร์เป็นไง ใช้ได้ครับใช้ได้ตีเธอหนึ่งก็ชนะแล้วครับ แต่ผมกลัวว่าไอ้โกลิกี้มันไปเก็บแมงมุมเนี่ยดิ อ่ะพ่นไฟทิ้งครับ เอ้ย เอาละเพย์แบ็คครับโอ้โอเครอดครับ เบามากครับใส่วิธีเซคิทาซันผมเนี่ย อ่ะลาก่อน ใครจะเอาเอ่ยตัวเนี้ย แต่ว่าโอนิชิมันเลือดน้อยด้วย เฮ้ยฉบับก็ผิด แต่กดจับ <laughs> นึกว่าเข้าแบบตอนเลือกว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่จริงๆถึงไม่เลือกที่จะจับนะครับมันก็เลือกได้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่มีโคชชิ่งนะเนี่ย ผมว่า ก็น่าเก็บนะเอามาโคชชิ่งให้กับโปเกมอนน้ำสองตัวเนี้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดมันเป็น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเออมันจะเอาโปเกมอนน้ำไปไปสู้ทำไมวะ ในเมื่อตัวบอสเนี่ยมันเป็นไอเนี่ย มันเป็นไฟฟ้า อ่าเปลี่ยนครับมีเปลี่ยน โอเค <laughs> ขอให้โชคดี โปเกมอนตำนานครับธาตุไฟฟ้า ตัวนั้นก็คือ อ๋อ หนักใหญ่เลยเขาเนี่ยหนักใหญ่เลยเดนจูโมกุครับ อันนี้แบบไฟฟ้าแม่งแรงด้วยนะแรงเลยแหละ ถ้ามันยิ่งฆ่าได้มันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก แน่นอนครับว่าผมต้องเป็นคนแปลงครับ เอาล่ะงั้นใช้ท่า หินก่อนเลยฮะ เพื่อให้เลือดมันลดเรื่อยๆนะครับ โคชชิ่งเหรอใช่ปะ แต่ผมท่าเวทอะสิถ้าช่วยก็ช่วยได้แค่ตัวเดียวอะ อ่ะไปครับเซคิทันซันครับ เฮียวไดแม็ก อืม เอาละบูทสวิงครับท่ามืดหมู่ครับ ไม่เป็นไรฮะอันนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรมาก คิงเกอร์ดิกครับอ๋อเก็บไว้สิ่งนี้นี่เองนี่ไม่กลัวโดนช็อตก่อนเลยเหรอ โคชชิ่งครับข้างล่างได้ไหมเนี่ยไอ้ที่มันดำดินไปอ่ะ น่าได้นะ อ๋อได้ครับได้ได้ อ่ะ ไปเลย ท่าหินน่าจะ สักหน่อยโอ้โหก็ก็ก็ได้มั้ง ก็ได้อยู่ ต้องหวังไอ้โคชชิ่งนะฮะแล้วก็โจมตีแรงพอ เออ คิดว่ารอบนี้น่าจะชนะสบายนะครับ เพราะว่าตัวตัวของเอ่อคิงเกอร์มันตีแรง แล้วก็ buff พลังโจมตีมาด้วย อีกอย่างในจูโมกุมันออกท่าก่อนนะครับยังไงก็ไม่โดนไฟฟ้าแน่ๆฮะรอบนี้ มันมีท่าพืชนะครับไฟฟ้าแม็กไลนิ่งฮะ คิงเกอร์หลบได้ครับ <laughs> แต่มันมุดอยู่ไม่ใช่เหรอวะดิกใส่ครับโอเคก็ได้อยู่ครับได้อยู่ อ่ะโคชชิ่งครับ buff มาอีกครับพลังโจมตีครับนี่คือ buff ให้คิงเกอร์ตัวเดียวเลย เอาละอ่ะ อีกทีนึงครับ เอ้ยผมน่าใช้ท่าไฟเนอะ เพราะว่ามันได้เล็กแดดแล้วผมก็จะยิงแรงไฟแรงแล้วผมจะได้ยิงไฟแรงขึ้น มูนบาร์ อืม เอาละ ว่าไง จะใช้ท่าน้ำตีไหมตีท่าแขกแฮมเมอร์ผมว่ามันน่าจะแตกนะ อ่ะจะได้อีกทีนึงครับยังไงรอบนี้หน้าแตกแหละสลับสลับเดนจูโมกุนะ ยังโคชชิ่งฮะ เอารถอะไรอะรถ special ป่ะ รถ special attack ครับไม่ใช้ครับเอ้ยยา เออจบการมันตีสองครั้ง เนี่ยสังเกตนะพอเข้า turn สามปุ๊บไม่ตีสองครั้งเลย แตกหนึ่งจ้า โหที่ buff โอ้โหมันตีแรงกว่าเดิมแล้วเนี่ย coaching ครับ ไม่มีใครใช้เลยครับ ไอตัวใช้ก็ตายไปแล้วแถมลงมาใหม่นะ ที่มัน buff มาตะกี้ก็หายหมดเลย โอเคเราก็ไม่น่าประมาทเลยน่ายิงไฟไป ยังไงก็ใช่อยู่ดีนะ ใช่ เฮ้ยพอดีป่ะ อ๋อพอดีครับเยี่ยมครับเยี่ยม เอาละมา ไอตัวเนี้ยจับบิสบอลมาเยอะแล้ว เปลี่ยนบ้านดีกว่า เอาเป็นอ่ะถามเมื่อบอลครับ ไอพวก ยู บี นี่ต้องเลือกบอลอื่นบ้างแล้ว แต่จับมาก็ไม่ได้ใช้นะ โอเคเรียบร้อยครับเดนจูโมกุ เออนึกไม่ถึงเลยว่ะผมลืม ยู บี ไปเลยอ่ะ นี่ยังไม่เจอเนคอสมาเนี่ยผมรอเนคอสมาตัวเดียวเลย เพราะว่ายื่นเอาเอาพวก ยู บี ไปคุยกับอ่าชื่ออะไรวะ ไปไปคุยกับ พิโอนี่เนี่ยมันก็ไม่รับนะครับมาแค่บอกลักษณะเหมือนกัน โอเคครับเป็นตัวปกติครับไม่ได้มีชัยนงชัยนี่อะไรเลยเช่นเคยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะเอากลับบ้านครับเอากลับบ้าน อ่า โอเคได้แล้วครับเดนจูโมกุนะครับ โปเกมอนธาตุไฟฟ้านะครับบิสบูทครับสายขาวดิชาร์จพาววิปนะครับโอเค เรียบร้อย ไหนเขาดูหน่อยซิว่าตอนอยู่ในแคมป์มันเป็นยังไงนะครับ ไหนดูตอนวิ่งซิ หงุดหงิด <laughs> วิ่งโคตรหลั่นล้า <laughs> อ่า ไหนลองเล่นนี่สิ ช่วงขอขอขอลองเล่นหน่อย ไหนตีตีมาตีมา อืมโอเคตีปกติเหมือนในเกมเดะเลย ไหนลองลองมาวิ่งแบบตอนมันเก็บบอลมันจะเอาบอลไว้ตรงไหนอะตรงหัวป่ะ เดี๋ยว ไกลๆหน่อยเออ อ่ะไปเก็บมา เดินเหรอ ตอนวิ่งมาหาก็วิ่งนะ เก็บบอลไหมวะ ไม่เก็บ ช่างมัน อ่ะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับ การลบ max lair นะครับ crown tundra นะครับ โอเคครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าครับว่าจะเป็นเทพในตำนานตัวไหนครับ หรือจะเป็นอันต้าบิสกันแน่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ